สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสวนแลนาเฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาของเราจะพามาพบกับ อึ่งค่ะ อึ่งอ่าง หรือที่ทุกท่านเรียกว่าอึ่ง แล้วก็บางพื้นที่ก็เรียกอึ่งอ่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอึ่งปากขวดนะคะ การจับอึ่งนี่คือเราจะจับช่วงที่ฝนแรกตกนะคะ แต่ต้องตกหนักๆเลยนะคะ ถ้าตกไม่หนักนี่อึ่งเขาจะไม่ออกค่ะ ต้องให้ฝนแบบตกหนักๆเลยค่ะ อึ่งเขาก็จะออกมา เวลาเราจับนี่เราก็จะจับเอาตามถนนนะคะ เขาก็จะกระโดดออกมาตามถนน แล้วก็ตามพื้นที่การเกษตร ตามทุ่งนา ตามป่าเขาพวกนี้ค่ะ เราก็จะอาศัยฟังเสียงของเขา แล้วก็เดินจับเอานะคะ พอเวลาเขาโดนฝน เขาจะไม่ค่อยกระโดดนะคะ เขาก็จะอยู่เฉยๆ เราก็จะจับง่ายๆ ไม่จับไม่ยากอะค่ะ นี่ตัวนี้อย่างใหญ่เลยค่ะ ดูนะคะ โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วพอสักพักเขาก็จะลงไปอยู่ตามลำคลองตามห้วยตามสระนะคะ ก็จะใช้สวิงตักเอาค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของเมื่อคืนที่จับมานะคะ อึ่งก็จะทำได้หลากหลายเมนูนะคะ บางท่านก็จะไปทำเป็นปลาร้าอึ่ง บางพื้นที่เนาะ บางพื้นที่เขาก็จะนิยมทานปลาร้าอึ่ง แล้วก็บางพื้นที่ก็นำมาต้มใส่ใบมะขามอ่อน หรือไม่ก็นำมาทอดกรอบ ใส่กระเทียม หรือไม่ก็เอามาย่าง หรือแม้แต่จะมาทำน้ำพริก หรือว่าเอามาทำเป็นเหมือนลาบประมาณนั้นนะคะ ก็จะอร่อยไปคนละแบบ นี่ค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะจับให้ดู นี่ค่ะ อึ่งนี่ก็จะเป็นอาหารของทางต่างจังหวัดที่เขานิยมรับประทานกันนะคะ แต่บางท่านก็จะไม่ทานเนาะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครทานนี่คือเขาก็จะติดใจ เพราะว่าอึ่งจะมีรสชาติที่ดี แล้วก็ไข่ของเขาจะมันค่ะ อร่อย ใครได้ชิมนี่รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ ซึ่งเวลาเอาไปขายก็จะขายที่ราคาที่สูงพอสมควรนะคะ เขาก็จะมีแยกเป็นแบบอึ่งรวม อึ่งรวมนี่ก็คือเป็นอึ่งที่มีทั้งอึ่งตัวผู้แล้วก็อึ่งไข่ ก็คืออึ่งตัวเมีย แล้วก็จะขายอีกราคาหนึ่ง แล้วก็อึ่งไข่อย่างเดียวเลยนะคะ เขาก็จะขายอีกราคาหนึ่ง อึ่งไข่นี่ก็จะราคาสูงกว่านะคะ นี่ค่ะ วันนี้สวน แลนา เฮาของเราพาออกนอกสถานที่มาชมอึ่งกัน ยังไงเดี๋ยวจะคอยนำสาระดีๆมาเสนอให้พี่ๆแฟนเพจเพื่อนๆแฟนเพจของเราได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้สวน แลนา เฮาเราสวัสดีค่ะ